เป็นผู้ชายเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยในยุคนั้นก็เลยบอกอุ้ยเอาคนนี้สิอะไรอย่างเงี้ยออกจะแนวโก๊ะแนวบ้องอะไรอย่างงี้ซะ
ใช่
ฮะ
มากกว่า
แล้ว
นี่แหละเสน่ห์อยู่ตรงเนี้ย
แหม
เอ๊
วันแต่งงานของพี่ไม่ได้มีพิธีรีตองไม่ได้มีการจัดงานใหญ่ๆเลย
ไม่ได้แต่งด้วยแหละหนีตามกันไป
อ๋อเหรอ
โอ้ยคลาสสิก
คลาสสิกเนาะ
คลาสสิกมาก
หนีตามกันไป
ผมเพิ่งรู้
เอาเหรอ
ความรักมันเกิดขึ้นได้ยังไง
อ๋อ
ใครจีบใครก่อนครับพี่อันนี้
พี่ฮันนี่จีบก่อนเคยมาสัมภาษณ์แล้วตอนฉากเก่า
คือตอนนั้นน่ะรู้สึกว่า
โอ้จำแม่น
เขามาให้เลือกว่าใครดีนะที่จะมาเป็นพระเอก เอ็ม วี
อ่
อ่า
อ่าแล้วหนึ่งในนั้นก็มีพี่บ
า ตอนนั้นเป็นตากล้องชื่อดัง
ี
เป็นตากล้อง
ฮอตพี่บีฮอตเลย
ฮอตมาก
ชื่อดังเลย
ตอนนั้นฮอตมาก
เป็นผู้ชายเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยในยุคนั้นก็เลยบอกอุ้ยเอาคนนี้สิอะไรอย่างเงี้ยเพราะดูแบบเซ็กซี่ไงชอบ
ใช่ ตอนนั้นเอ็ม วี เพลงอะไรครับพี่อันนี่ฮะ
รับบทใหม่ไม่มีเธอ
รับบทใหม่ไม่มีเธอ
ตอนนั้นพี่กำลังเป็นนักร้องอยู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมตอนนั้นก็ยังไม่รู้จักกันดีแค่รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เซ็กซี่เท่านั้นเอง
นะฮะ
เคยเจอพี่บีครั้งหนึ่งมาถ่ายภาพนิ่งละครเวทีเรื่องพรายน้ำของหม่อม
ครับ
อืม
น้อยตอนนั้น
อ๋
อืม
ก็คุยกันได้แป๊บเดียวใช่ค่ะ
อเป็นครั้งแรกที่เจอกัน หลังจากนั้นก็ทำไมถึงว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้ต้องไปเล่น เอ็ม วี ให้เรา
เพราะว่าเราชอบเพราะเขามีเสน่ห์
อ๋
อ๋อเราชอบเขาก่อน
ใช่ใช่
อ
เออแล้วพอเขามาเล่นแล้วเป็นยังไงเรายังไง
ใช่ใช่ ดีใจมาก
แลกไลน์แลกไลน์กัน
ดีใจมาก
ไม่มีไล
ไม่มีไลน์
ไม่มีไม่มีไลน์แต่ก็บอกว่าดูแล
น์ สมัยก่อนจะมีเหรอ
ยังศูนย์แปดหนึ่งอยู่เลยเออ
บ้าลูกเขาลูกเขาอายุสามสิบเอ็ดแล้วคิดดูว่าความรักเขากี่ปีอะสามสิบปีอะ
สามสิบปีได้
เออก็
ใช่ใช
ปิ๊งกันตั้งแต่วันแรกเลยพี่พี่บีก็รู้สึกชื่นชอบพี่ฮันนี่ตั้งแต่วันแรกเลยไหมครับ
่
ใช่ครับเขาเขาเป็นคนที่แบบ วันวันทำงานวันนั้นนะวันที่ไปถ่ายพลายน้ำอะครับ
ครับ
รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้แบบเออ ชอบแบบ อัธยาศัยดีเป็นคนเดียวที่มาคุยกับเราอะไรเงี้ยแล้ว
นี่คือรูปนี้เหรอ
อืม
ก็ เอิ่มคอยคอย take care ถามว่ามีมีน้ำกินไหมกินข้าวหรือยังหรืออะไรเงี้ยมันก็แบบ
อ๋อ
อืม
เออ
ซึ่งตอนนั้นเขาจีบเราเราก็ไม่รู้ตัว
ไม่
เราแค่รู้สึกว่าเขาก็ดีกับเรา
ไม่ ไม่ไม่รู้ตัวตอนนั้นมันชาๆหน่อยครับ
อ่า
เพราะเราก็เขินด้วยเราก็อายเขาด้วย
อ่าฮะเพราะว่าช่วงนั้นพี่บีเขาก็ฮอตนะเขาถ่ายรูปแบบนางแบบนู้ซะ
อืมฮอตสิ
อ่าใช่ใช่
ส่วนใหญ่ ก็จะมีข่าวกับผู้หญิงดารงดาราเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ใช่
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยแล้วช่วงที่พี่นี่เข้ามาเนี่ยอ่าตอนนั้นเนี่ยพี่นี่ไม่กลัวหรอว่าแบบพี่บีจะแบบเจ้าชู้แล้วก็แบบเอาไม่อยู่อาจจะแบบว่า
ค่ะ ก็ ไม่เชิงนะคะคือ
นะฮะ
ได้ยินเยอะมากได้ยินบ่อยมากแล้วก็หนาหู
ครับ
ทีนี้เนี่ยก็ดูที่ว่าระหว่างเราเนี่ยเขาเป็นยังไงเขาไม่มีภาพนั้นเลยอ่ะ
อืม ไม่มีเลยตอนอยู่กับเราไม่มีเลย
ใช่ไม่ใช่เลยใช่ค่ะ
มีช่วงนั้นมีพิซซ่าสื่อรักด้วยนะพี่บี
ใช่
<laughs> ยังไงครับพิซซ่าสื่อรัก
ใช่ เอ่อก็เนี่ยแหละครับวันวันนั้นที่กำลังทำงานอยู่ผมไม่ได้พักเลยเพราะว่าเขาเวียน
เวียนคนมาถ่าย
นักใช่นักแสดงมาถ่าย
อ่าโอเค
เสร็จแล้ว อันนี้ก็เดินออกมาพร้อมพิซซ่าจานเล็กๆเนี่ยครับ
ครับ อ่าฮะหนึ่ง
เออ
แล้วเขาก็มายื่นให้
จาน ยื่นให้พี่บีทาน
นั่นเนี่ย
โอ้โหแบบเรากำลังท้องร้องอยู่โจกๆอยู่พอดี
โอ้โ
มาได้ถูก
เลย
ห
จังหวะมากๆเลยกำลังหิวพอดีเลยอ๋อ
เออประทับใจเลย นะฮะ
ก็เลยเริ่มปลูกต้นรักตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
ใช่ครับใช่ครับ
ด้วยพิซซ่าถาดนั้น
โอ้แล้วหลังจากหลังจาก
เขาบอกว่าพี่อันนี้บุกไปถึงสมงสมุย
โอ้ยวันนั้นพอดีฮันนี่มีถ่ายรายการ
อ่าทำไม
อ่
แล้วเผอิญพี่
พอดีเลยพอดี
า
บี
เลย
เออ
มันพอดีจริงๆนะ
มันมันพอดีจริงๆ
เออที่สมุยเหมือนกันด้วย
พี่บีพี่บีจะต้องไปถ่ายรูปรีสอร์ทภาพนิ่งรีสอร์ท
ถ่ายโฆษณา
เออ
แล้วก็
รีสอร์ท
เออ
อ่าแล้วเอ๊ะทำไมวันเดียวกับเราเลยล่ะแล้วพอดีรายการเนี่ยเป็นอ่า
เอ่อ
location ที่ต้องถ่ายกลางคืนกลางวันดิฉันก็ว่างสิคะ
ครับ อ่า
ไปเลยจ้าขับรถไป
อ่
เออ
ดูว่าเขามาจริงหรือเปล่า
า
โอ
อะไรอย่างเงี้ยโอ้
อ่าฮะ
้
อุ้ยแล้วมาจริง ๆ ด้วยอ่ะเห็นกำลังยืนแบบถ่ายอยู่บนแบบหน้าต่างห้องรีสอร์ทที่เขายังไม่เสร็จอะค่ะ
เออ
ครับ
อืม
ตกใจเอ้ยเขาพูดเรื่องจริงนะอะไร
ตอน
พรหม
อย่างเงี้ย
นั้นอัลบั้มเสือกำลังดัง
ลิขิต โอ
อ่
้
พอขับรถจี๊ปมานะแล้วเปิดหลังคา
า นี
โอ้อย่างเท่
อืม
่
เลยเนอะ
โอ้โห
ออกลายมาเลย
แล้วผมผมสยายอยู่ในลม
เออ เออ
แต่พี่อันนี้เขาบอกวันหนึ่งที่เป็นแฟนกับตัวพี่เองเป็นคนที่ว่า
โอ้เท่เลยอ่ะ
ไม่เหมาะสมกับพี่เขาเพราะอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ใช่คือเป็นผู้หญิงที่ไม่เหมาะกับเขา ผู้หญิงที่เหมาะกับพี่บีเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่เซ็กซี่ มีเสน่ห์หุ่นดี
แต่เราเป็น sexy star นะ
พี่
ไม่นี่อ้วนไงพูดถึง
ไม่ไม่ได้อ้วน
พี่มืออ้วนตอนไหน
อืมไม่อ้วน
อ้วนไงคือเหมือนเป็นคนตัวใหญ่ซึ่งทำอะไรแล้วแบบมันมันไม่เข้ากับเขาแล้วก็ไม่เก่งเรื่องภาษาอังกฤษหรืออะไรอย่างนี้เลยต้อง
ฮะ อืมอืม
น่าจะเป็นผู้หญิงที่เก่งๆอย่างเช่นอะอย่างพี่ต่ายอย่างเงี้ยเออจะเหมาะมากใน
อ่าอ่า
อ๋อ
character แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยสวย
ฮะ
อืม
เซ็กซี่ดูมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยแต่คนนี้ไม่มีเลย
อืม อืม
ออกจะแนวโก๊ะแนวบ้องอะไรอย่างงี้ซะ
อืม
ฮะ
มากกว่า
แล้ว
นี่แหละเสน่ห์อยู่ตรงเนี้ย
แหม
เอ้ พี่เฉลยแล้วแนว
โอ้
จนเรา
ย
โก้
ดูดิก็แบบว่าถึงแบบว่าสามสิบปีเขาบอกว่า
ค่ะ
วันแต่งงานของพี่ไม่ได้มีพิธีรีตองไม่ได้มีการจัดงานใหญ่ๆเลย
ไม่ ไม่ได้แต่งด้วยแหละ หนีตามกันไป
อ๋อเหรอ
โอ้ยคลาสสิก
คลาสสิกเนาะ
คลาสสิกมาก
หนีตามกันไป
เนอะ ผมเพิ่งรู้
เอาเหรอ
ไม่ได้แต่งเลยไม่หนีตามกันไป
เหรอ
แต่มีความน่ารักตรงที่ว่าตรงนั้นช่วงนั้นน่ะกำลังมีคอนเสิร์ตแล้วพี่บีเนี่ยเขาจะดูแลพี่บีเนี่ยเป็นคุณแม่เป็นอังกฤษใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้าหรืออะไรพวกนี้เนี่ยพี่บีเขาจะเข้าใจในการแต่งตัวใช่เขาก็พาไปซื้อเสื้อผ้าเพื่อที่จะออกคอนเสิร์ต
เขาเป็นคนเนียบอยู่แล้วอืม โอ้สมัยก่อนออกคอนเสิร์ตต้องซื้อเสื้อผ้าเองเหรอพี่
ครับ
คือคือเขาเขาจะช่วยดูให้ค่ะ ช่วย
อ่
อ๋อ
ดูให้
เราก็ไม่ได้
า
ต้อง
มีจัด
คอนเสิร์ต
ทำกันเองหมดเลยเนอะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ เวทีคอนเสิร์ตที่ที่เขาบอกว่าฮันนี่เปลี่ยนเสื้อผ้าบนคอนเสิร์ตเนี่ยจริง ๆ ข้างในเป็นชุดของนางแบบพี่บี ซึ่งเป็นรัดตัว
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอพี่บีดีไซน์ไว้
แล้วเหมือนเราแก้ผ้าอยู่บนเวทีคอนเสิร์ต
แต่ไม่ได้แก้ผ้า
อ๋อ
ไม่ได้แก้ผ้ามีชุดที่ติดตัวเลย
พอดีตัว
อ่า
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือ
ฮะ
พอมันมีไฟอยู่ข้างหลังก็กลายเป็นเหมือนฮันนี่กำลังแก้ผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่อะไรอย่างเงี้ย
โอ
มันเป็นอี silhouette ออก้มาอย่าง
มันก็
ใช
นี้อ่าแล้วก็คิ
เลยแบบว่ากลายเป็น
่ใช
ดว่าเออมันน่า
่
นั่นเลย
จะแบบ ใช่แต่ว่ามีชุดใส่ไว้
ทีนี้เนี่ยพอเขาก็พาไปซื้อเสื้อที่อังกฤษ
อืม
แล้วก็เขาพาไปไปโบสถ์ชื่ออะไรนะที่ตอนนั้น
พาไปซื้อเสื้อที่อังกฤษ
เซนต์พอล
อ่า
ด้วยโอ้โห
เออ
โบสถ์เซนต์พอลแล้วก็เขาก็ไปเอาแหวนมาให้ฮันนี่
ป๋าว่ะ เอ
อ๋อเหรอแค่นั้นเอ
โอ้โ
้
ง
ใช
ยแค่นั้นเองก็คือแต่
ห
่
งงานกันในโบสถ์ที่อังกฤษแบบ
อะไรอย่างนั้นแล้ว
อ่
เงียบ
เผอิญเราก็เตรียมแหวนให้เขาด้วย
า
โดยที่แบบไม่รู้มันตรงกันได้
ๆเฮ้ย
อ๋อ
ยังไง
บังเอิญอีก
เหรอ
อ่ะ
แล้วตั้งแต่
เอ้ย
แปลก
สมุย
อ๋อเห
มาก
แล้ว
รอ
รู้เรื่องนี้ไหมเนี่ยรู้เรื่องความรักพ่อแม่ไหมเนี่ย
ผมเพิ่งรู้พร้อมพวกพี่เลย
จริงป่ะ
รู้พร้อมกันเลยฮะใช่
จริงป่ะ นี่คลาสสิกมากเลยนะเนี่ยคลาสสิกมากเลยอ่ะเออ
ใช่ใช่ ใช่
เผอิญมากเผอิญจริงๆ
มันบังเอิญ
ใช่
เหรอเออโรแมนติกมากๆเลยนะคู่นี้จริงๆอ่ะเออสุดท้ายก็แต่งงานกัน
เออนะฮะ ใช่เออ ก็แต่งงานที่อังกฤษเลย
ค่ะ
จริงๆแล้วพี่อันนี้เคยคิดเองจะ
ที่อังกฤษ
ฉันเป็นคนที่ไม่อยากแต่งงาน
ใช่ใช่
แต่อยากมีลูก
เป็นคนที่ รักในการทำงานถึงได้บอกลูกอยากให้ลูกทำงาน
อืม
อืม
แล้วเป็นผู้หญิงทำงานแล้วทำงานแบบทำงานด้วยตัวเองอะเล่นหนังเล่นละครร้องเพลงไปไหนมาไหนด้วยตัวเองตลอดคือเหมือนจะหยุดไม่ได้เป็นอะไรไม่รู้รู้สึกว่าตัวเองจะต้องทำงานน่ะ
ครับ อืม
ทำจนบางทีแบบเราเป็นคนที่เร็วมาก
ครับ
เร็วจนลืมตัวเองไปว่าอายุขนาดไหนแล้วอะไรอย่างงี้นะคะบางทีเร็วจนแบบคนในกองถ่ายบอกแม่แม่แม่ระวังนะรุ่นนี้นะ
อืม อืม
อะไรไม่มีแล้วนะพูดถึงทำอะไรเร็วๆหัดให้มันช้าๆลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้ซะมากกว่าคือแบบยังไม่
เออ อืม
อืม
คิดที่จะทำอะไรเลยไม่คิดที่จะมีครอบครัวเลย
โอ้
อืม
แต่เผอิญมาเจอเขาแต่ใจก็นึกนะว่าลูกดิฉันต้องน่ารักแน่ถ้าเกิดคนนี้เป็น
เอ
อ่
พ่อ
อออกมาน่ารั
า
แล้ว
กจริง
หล่อเลย
ออกมา ออกมาลูกลูก
ออกมาหล่อเลย
อ่าฮะ
ครึ่งแบบลูกเสี้ยว
เออเหมือนลูก
เออ
เลย
ครึ่งว่ะ
อ่า
เออนะ
เออใช่
ลูกครึ่งใช่
มีความเป็นฝรั่งนิดๆนะโอ้
ออกมาเหมือนลูกครึ่ง
นะฮะ
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกอะมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์